วันนี้ป๊าป๊าเอาอาหารเปียกมาให้เพื่อนๆอาหารเปียกมาให้เด็กๆเจอไฮ เจอไฮ grilled chicken เจอไฮไก่ย่างดูซิเด็กๆจะกินได้ไหมเอาลุมละลุมละเอาลุมละโอ้ป๊ายังไม่ได้แกะให้เลยป๊ายังไม่ได้แกะให้เลยเอาป๊ายังไม่ได้แกะให้เลยเอาลุมละลุมละเอามาก่อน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 มาแล้วมาตัวเล็กมาแล้วตัวเล็กมาแล้วเอาลุมลุมกับเพื่อนลุมกับเพื่อนลุมกับเพื่อนเอา อันนี้นี่อันนึงนี่อันนึงนี่อันนึงเร็วๆเจอไฮเร็วๆเจอไฮเร็วๆเจอไฮเร็วๆตอนนี้กำลังลุมซองเจอไฮเพื่อนกำลังลุมซองจะแย่งซองเจอไฮกันแย่งซองเจอไฮกันโอ้โหโอ้โห โอ้โห เก่งกันทุกตัวเลยแต่ไม่รู้มันจะกินได้ไงอะลูกยังไม่ได้แกะเลย ยังแกะไม่ทันเลย ให้ป๊าแกะก่อนได้ไหม ให้ป๊าแกะก่อนได้ไหมโอ้แย่ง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 เจอไฮแย่งเจอไฮดูดิดูดิแย่งเจอไฮแย่งเจอไฮ แย่งเจอไฮกัน เจอไฮไก่ย่างอาหารเปียกเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ได้อาหารเปียกมาอ้าวนี่ไหมนี่ฉลาดสุดละ นี่เพื่อนๆแย่งกันเอาหนูจะเอาเอาไม่เอาละกลับมาละ เอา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 เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ย ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าเร็ว เด็กๆทางนี้ดีกว่าเร็วเร็วเร็ว ทางนี้ดีกว่าเร็ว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 มาเจอหายทางนี้ดีกว่าเร็ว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  เร็ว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 ไม่ต้องมาแย่งกันลูกไม่ต้องมาแย่งกันต้องมาแย่งกันคนนี้ได้ละคนนี้ได้ละคนนี้ได้ละไปแล้วไปคนเดียวแล้วไปคนเดียวแล้วไปคนเดียวแล้วเพื่อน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 ไปคนเดียวแล้ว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 จะเอาไปไหนจะเอาไปไหนจะเอาไปไหนเจอไฮเอาเจอไฮมาเอาเจอไฮมาโอ้ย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 หมุนหมุนหมุนตัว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 หนีหมุนตัวหนีโอ้โหหมุนตัวหนีเอาจะกินคนเดียวจะกินคนเดียวโอ้โหแสบมาก โดนแย่งโดนแย่งละโดนแย่งละไปแย่งเลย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 วิ่งวิ่งวิ่งเอาวิ่ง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  วิ่ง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  โอ้ยป๊าจะแกะให้เดี๋ยวซองนี้เอาซองนี้เร็วเร็วเร็วเจอไฮไก่ย่างนี่เร็วอาหารเปียกแล้วเพื่อนๆเร็วเด็กๆจะกินเจอไฮไก่ย่างแล้วเนี่ยป๊าจะ แกะให้ก็แกะไม่ทันนนนนนนคาบอยู่คนเดียวแล้วคาบวิ่งไปวิ่งมากินไม่ได้ลูกมันยังไม่ได้แกะกินไม่ได้แล้วรู้ได้ไงว่านี่คือของกินนะ มันไม่มีกลิ่นออกมาเลยเหรอลูก มาป๊าจะแกะให้ก่อน รู้สึกว่าถ้าแบบนี้ไม่ได้กินกันแน่มาเพื่อน ดูก่อนไปดูก่อนแย่งกันไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันป๊าจะแกะให้ป๊าแกะโอ้โหทำไมเก่งจังตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียวทำไมเก่งอย่างนี้ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ต้องรักกันต้องรักกันต้องรักกันมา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  ป๊าแกะให้กินให้กินมา กินเจอไฮแล้วลูกกินเจอไฮแล้วโอ้โหดูดิดูรอยดิดูรอยฟันเลยแต่แกะไม่ได้ดูรอยอ๋อมันหลุดออกมาแล้วเนี่ยอาหารเปียกมันหลุดออกมาแล้วมันมีกลิ่นออกมาแล้วเพื่อน เอาเร็ว โอ้ ตาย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 แกะไม่ทันแล้วแกะไม่ทันเดี๋ยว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 โอ้ยตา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 ยแล้วตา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 ยแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ มาแล้วแกะไม่ทัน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  โอ้ยทำไงนี่ มันแคบไปไหมเนี่ย โถมันแคบไปปะเนี่ย
ยัง
มีโถไหมโถมาให้ป้าหน่อยแล้วเร็วโถมาให้ป้าหน่อยป้าให้โถมา นี่ใส่จานเลย ใส่จานเลยนี่ มานี่เร็ว มีทางนี้เร็ว มาทางนี้เร็วเจอไฮจะกินเจอไฮโอ้โหเด็กๆชอบมากเลยเพื่อนเจอไฮ chicken มือเปื้อนเลยเนี่ยแกะไม่ทันแกะไม่ทัน แกะไม่ทันเด็กกำลังกินกำลังนอนเด็กกำลังกินกำลังนอนโอ้ยตาย มาป๊าแกะไม่ทันแล้วป๊าแกะไม่ทันแล้วงับมือป๊าแล้ว มันงับมือป๊าแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ซองไปใครเอาซองไปเอาไปเลยไปให้ซองเลยไป ไปให้ซองไปเลยอ่ะใครจะเลียมือใครเลียมือโอ้งับมือโอ้งับมืองับมือว้าเจ็บเลยเจ็บด้วยมีฟันละเด็กมีฟันละ คงไม่ค่อยได้กินอาหารอย่างเงี้ยเพื่อนๆกินแต่นมใช่ไหม เมื่อกี้โอ้ตายตายมือป้ามือป้ามือป้าแล้วมือป้าหมดแล้วมางับมางับมางับ
หายไปตัว
ซองเดียวไม่น่าพอเลยเนี่ย
หายไปตัวหนึ่ง
ฮะ
หายไปตัวหนึ่ง
หายไปตัวเฮ้ยหนึ่งสอง เฮ้ย หายไปตัวเดี๋ยวป้าไปตามก่อน มา ป้ามาตามก่อนนี่ นี่ introvert introvert มานี่มานี่ introvert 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 ไปกินอาหารกับเพื่อนๆก่อน กินอาหารกับเพื่อนก่อนลูก ฮอป ฮอป กินอาหารกับเพื่อนก่อน เร็วๆให้น้องกินด้วยหน่อย ให้หนูกินด้วยหน่อย นี่มา มาป๊า เราจะแกะให้ถุง เจอไฮ โอเค โอเค อ่ะ โช อ่ะโช อ่ะ โช โช โช
อืม
โช อ่ะ โอ้มีลูกมากยากจนเพื่อนเอ้ยนี่มีลูกมากยากจน ไม่ทันกันเลยทีเดียวโอ้ย ตัวที่มาใหม่เนี่ยตัวที่มาใหม่ทานเพื่อนไม่รู้อ่ะกินจากมือป้าเนี่ย เจอไฮ เจอไฮทำไมชอบอย่างนี้ป้าลองชิมดูดิงับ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  ฮะ อร่อยขนาดนั้นเลยป้าลองชิมดูงับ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  โอ้เจอไฮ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 อะไรเจอไฮจะอร่อยขนาดนี้ เจอไฮจะอร่อยขนาดนี้อ่ะ ซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปเพื่อนๆใครมีหมาน้อยเจอไฮอร่อยมากโอ้ยมันจะกินมือป้าอยู่แล้วโอ้ยเจอไฮอร่อยมากเลยโอ้ยโอ้โหตาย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 มันงับมือป้ามันงับมือป้าโอ้ยโอ้ยไปแล้ว อุ้ย พังหมดแล้ว จานของป้าพังหมดแล้ว โอ้ย เด็กพวกนี้ มันล้างผลาญจริงๆ โอ้ย มันล้างผลาญจริงๆ เจอไฮไก่ย่าง เด็กๆชอบมาก ซื้อได้หน้าคลิป สนับสนุนเด็กๆด้วยนะเพื่อนๆ